ว้าว เวทีจะเสร็จแล้ว โอ้ เวทีเสร็จแล้ว ต่อไปจะซ้อม อันนี้บ่ค่อยชัด ป๊าดพี่น้อง อีหยังมาอีกแล้วนี่ พ็อปมาอีกแล้ว พ็อปมาอีกแล้ว อันนี้ไม่ใช่จะคันรถที่สี่ที่ห้าหรอ
ผู้เรียน
ผู้แอนคันนี้คันที่เท่าไหร่นี่ พ็อปเจ้านี่
นับบ่ถ้วนแล้ว มันขึ้นกับเบิดขึ้น
นั่น
ถ้าหลักครบอยู่ได้นี่
ป๊าด คุณน่ะ
เนี่ยค่ะ แรงกับมาอีก
เห็นอยู่วงสองอยู่
อันกลับไปตามมาก็จะเป็นที่หลอกแล้ว
ป๊าด
อุ้ย หนักหนัก เอาอันเดียวนี่แหละ
มันคืออะไร
มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ ใหญ่มาก
รอดูเย็นนี้นะคะ มันคืออะไร
มันคืออะไร รู้แค่ว่าใหญ่มาก ว่าเป็นรถใคร ยางรถมา ป๊าด มันคืออะไรไม่รู้นะพ่อ จะมีมาอีกไหมคะครูแอน ป๊าด
ตามมาตามแกสีดา
อย่าบอกนะว่าจะมีมาอีก
มีมาอีกค่ะ ตอนเย็นน่าจะประมาณสองคันหรือสามคัน
สุดยอด สุดยอด
ไม่ได้มาอีกประมาณสาม บ่ได้เว้าเล่นอีหลี
ป๊าด สามคันรถ ร้อนมาก ตอนแรกว่าแม่นนั่น รถเพิ่นมาขายยาง
จะมีมาอีกสามรถ
สามคันรถ
บ่ได้ตั๋วอีหลีเด้อบ่ได้ตั๋วอีหลี
รถยาง
อันนี้ก็
งานนี้ขนลงแทบไม่ทัน อันนี้พี่เข้ามาจากไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ หนองคายเลยเหรอครับ
ป้า พี่เอามาจากหนองคายพุ่นบ่เนี่ย ป้า
บางใบมาจากสมุทรปราการ
ข้ามแม่น้ำโขงมาพุ่นเด้นี่พี่น้อง
เอา พี่เอาลงตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้น้องมาเอาก็ได้ เดี๋ยวให้น้องเข้ามาเอา
แล้วพี่เอามาส่งแล้วพี่กลับเลยเหรอคะ อ๋อ ป๊าด มาจากหนองคาย นี่ค่ะซอ
อันนี้มาส่งเฉยๆใช่ไหม
จากพ่อฮัก OSE ซื้อให้พ่อยุทธนะครับ
แม่นี่ลีบ่
ดี
พ่อฮัก
เสื้อใหม่พออยู่พี่น้อง
พ่อฮักได้ก่อน
สั่นเลย
บ่คือบ่ฝันเด้
พ่อใส่เบิ่งกันนะ
แต่พอดีแล้ว ขาดที่ใดของเรา นั่น
ตกลงราคากัน
อีหลีบ่
อีหลีเพิ่นโอนมาวงหนึ่ง พ่อฮัก OSE อวยพรเพิ่นเนี่ย
OSA
บ O O O S E นี่ล่ะเออ
ก็บ่
หยุดสั่นเลย
พยุดสั่นเลยไหม
นี่พี่น้อง
ปาด
เมาราคากันมื้อใดนี่
โอ้ยเบาเบาอันคอยว่าอันเครื่องอันเขาบริไซ
เอาอย่าให้
ให้แล้วไหม ปาดงามได้ใส่
พอยุดปาดน้ำตาเลยพี่น้อง
ไม่ถ้าจะเอาต่ออีกข้อนึงก็ได้อยู่ในห้องเดี๋ยวเอามาให้
แต่เหมือนพอดีเลย
แต่มันพอดี เราใส่คือกว่าข่อยอีก
อันเก่ามันน่ะน้ำมันเข่า
อย่าหายอย่าหายเส้นน้ำตาแล้วนะ
เอาให้อีหลีเด้แล้วให้อีหลีเด้
ตื่นเต้นบ่เนี่ยตื่นเต้นบ่เอา
เสื้อไฟบ่ที่แล้วว่าสิซื้อ
อ่า
ซื้อ
เพราะอันนี้ชัดเจนมากเลยนะตัวหนังสือ
ใช่ใหญ่มากคอยสืบว่าพ่ออาทิตย์ได้นี่ เห็นไหมเห็นไหมที่พ่อโพสต์
ใช่ แล้วพ่อใช้ไม่กี่ครั้งเอง
ใช่
แต่ว่า
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ก็ใส่คอหนึ่งกับพอดีนะ
ขอบคุณพ่อฮัก OSE อีกนะครับผม
OSE
จนว่ามือสั่น
มือสั่นจนสั่นนะป้า นี่แหละ ความดีที่เฮาเห็นเนาะความดี
อิ่มเขาเลยอีพอ
ให้เลยแล้วน้ำตาบานเลย
ใส่เลยป้าใส่โซ่บังแน่โซ่บังแน่ ป้า
เซอร์ไพรส์พอหยุด
อันเก่าน่ะน้ำเข่ามาที่นี่หาสั่ง บ่แม่นหาสั่งกับไปหมองใดกับว่าท่านมีร้านนั่น บ่มีร้านเป่าออกให้
คือได้แล้ว
คือ
มันตัวใหญ่มันใหญ่
นี่แหละค่ะชัดเจนดี
ชัดเจนว่าไม่ถ้าจะเอาสายมันอีกมันอยู่ในห้องเดี๋ยวเอามาให้เอามาไว้ต่อไง
เออมันน่าจะได้ต่ออยู่ดอก
ต่อของต่อสายอีกคอนึงพอดี
แน่จังหน่อย
มื้ออื่นพ่อก็น่าจะได้แวะเขาไปห้อง
ฮะ
แวะบ่มื้อ
บ่ดี
ไปเลยบ่
ผ่านก็บ่แวะแวะ22
ไม่มันก็ผ่านไปบ้านเราไม่เหมือน
คอยบ่แวะไหม
พอการ
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
แล้วอย่าเราบอก
แล้วอาบน้ำก็
แล้วอย่าเราบอกคำ
ว้า เซอร์ไพรส์อาจนสันพี่น้องเอ้ย
คุยราคากันนะ
น้ำตาบานหน่วย
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเมียเมียสิซื้อให้บ่เนาะสนองเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาเท่าไหร่ก่อน
ฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่ก่อน
หาพุ่นแล้ว
5,000เพิ่นเลยว่าสิขายให้3,500
3,000
3,000มันพอหยุดเสียวเพิ่นน่ะก็เลย
ก็เลยเปลี่ยนใจก็เลยว่าโอ้บ่ขายดอก
มื้อนี้เราก็บ่ได้ตั้งใจสิไปนี่เด้แต่ว่าเรา
นี่ บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปซื้อได้
ย
เห็นแล้วก็มันเข้าข่อยไหม
มันภูมิฐาน
อืมดูดี
เหมือนปาเต้เลยนะ ใส่ว่าเป็นปา
อันนี้คือเราเนาะอันนี้คือผู้อยู่ด้วยกัน
คือ
ป้า
นี่สิได้เศร้ากินข้าวด้วยข่อย
ทำดีย่อมได้ดี
เอา
อีพ่ออิ่มเขาเลย
ได้อิ่มเลย
บ่อิ่มเราสิกินหลายๆก็เก่าบัดนี้นี่
แม่นบ่
เอาดีใจน้ำเด้อพ่อยุทธเด
ขอบคุณครับขอ้บคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจ
อ เซอร์ไพรส์พ่อยุทธนะวันนี้ สุดยอดดี
อีหลี
ดีกว่าเอาไว้ในรถเนาะมันห่อนซื่อๆว่าที่แรกว่าสิเอาไปให้พ่อใหญ่อยู่บ้าน
แม่น อืม
แต่ว่าเรากับมีแล้วอันหนึงมีอยู่ห้องอีกได้คือเลื่อนหนึ่ง เพราะอัน เพื่อนฝากมาให้ตอนนั้น บักบอลว่าสิได้เครื่องนั้น
ราคาเท่าไหร่
อันนั้นโมรู้ราคาเลย
อันนั้นบ่
เออ
บ่ครับบ่สิจ่ายสด
จักหมื่นพุ่น
เกือบ
ตอนนี้เลย
เกือบ
20,000
นะครับ
20,000
ใจสดเลยบ่นั่นน่ะ
เอามาเอาทั้งหลังหน่อยมา
เอาทั้งหลังได้หันกันได้ว่าซั่น
ทั้งหลังหน่อยมาป้าดเงินไหม นี่ละคนบ่อึดบ่อยากเงินเนาะ
เนี่ยอยู่ในโทรศัพท์
ผู้ใดนอนก็บ่ได้เด้อเงินฮะ
เออไผนอนก็บ่ได้ไผขี้คร้านก็บ่ได้เด้
แม่นครับผู้ใดนอนบ่ได้อีหลี
ผู้ใดนอนก็บ่ได้เด้อเงินฮะอันนี้ก็บ่เป็นตาได้ตรงนี้
อ
ของไม่มีอะไรให้
อ่า
อะไรให้
เซอร์ไพรส์นาฬิกา
เซอร์ไพรส์เลยค่ะพี่น้อง
น้ำตาไหลน้ำเราอยู่ดีใจ ที่แหละเอาคืนมาเรื่องหนึ่งเอาคนนั้น
เออลองใส่เบิ่งก่อน
เออลองใส่มังกร เอาดีใจนะประยุทธ์ครับผม
มา
ไปใส่กับคนขายยากเนาะ
มันแดด
มันฮ้อน ฮ้อนยามไหนก็ขึ้นรถ
จอบจอบเอานี่ล่ะนี่ รถก็จอดทันเลยได้บ่ฮะ
จอดได้พ่อเพราะว่ามัน
สร้างปฏิสัมพันธ์กันไว้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเฮาเท่า
เซิ่งกันไว้เฮาเซิ่งกันไว้
ปฏิสัมพันธ์หรือปฏิสนธิ
ผู้ใดนอนเดี๋ยวพ่อ นอนก็นอนอยู่หันละ
อีหยังพอใหญ่หยุด
นอนนอนนอนเฮ็ดคลิปครับนอนตัดคลิปครับ
อีหยัง อีหยัง
คำว่าตัดคลิปบ่ได้เงินนะครับ
อย่าไปเว้าน้ำมัน
บ่แม่นอัน ชื่อผู้เนี่ยคือว่าเขาบ่ได้ว่าหยังเด้เขาว่า นายชัยยุทธเนี่ยไปกู้เงินเขา
นั่นล่ะคอเซ็นเตอร์
เซนเตอร์อย่าไปสนใจมัน
พ่ออย่าไปคุยกับมันเกิน
มันจะเอาข้อมูลจะได้เว้านั่น
วิใช่เพราะว่ามันจะดูดเอาข้อมูลพ่อหมดเลยนะ
อย่าไปคุยเขาบ่คุยเลยเบอร์แปลกๆนี่ไม่ต้องคุย มันสิจับจุดเฮาว่าเฮาซื้อหยังมัน
ใช่
เบอร์เก่าหรือพ่อยุดเบอร์เก่าหรือเบอร์ใหม่
รู้แหม
เมื่อไหร่จะตั้งสแปมไว้เนาะ
เบอร์ใหม่
เบอร์ใหม่
ในเบอร์เก่าเบอร์เก่า
เอาเบอร์เก่า ของผมก็เจอเบอร์ใหม่นั่นแหละแต่เพิ่งของคนอื่นไงเราไปซื้อเบอร์เขาเขาจะทวงแต่เบอร์นี้แหละ
ในนาฬิกาไม่แล้ว
ใช่ มัน
โดนเซอร์ไพรส์
ไปซื้อนี่เสียนี่อะไรมามันก็ทวง
นั่นแหละถ้าเราไปซื้อเบอร์มา
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิสก่อน
เอามากินข้าวซะเมีย